ผักเคล
โอ้โฮโคตรกรอบ
อืมไกลๆประโยชน์
โอ้โฮ
อืม
ประโยชน์เน้นๆ
เนี่ยใครชอบกินขนมเงี้ย
อืม
ติดกินเล่นกินขนมจุกจิกให้ลองเปลี่ยนมาเป็นกินผักดู
อา
ผักเคล
โอ้โฮโคตรกรอบ
อืม เฮ้ยอร่อยแบบนี้เด็กเขากินได้เนี่ย อร่อยมาก อันนี้เป็นรส original นะแต่ว่าที่ร้านอ่ะมีห้ารสชาติ
อา มีให้เลือก
ใช่ฮะ ซุปเปอร์ฟู้ด ของโคตรดี อืม นี่ไม่คิดเลยเนี่ยว่า ผักอบกรอบ
<chuckles>
<laughs> จะอร่อยขนาดนี้ อื
โอ้โฮ
ม ไกลๆประโยชน์
โอ้โฮ
อืม
ประโยชน์เน้น
อืม
ๆ โอ้โฮ อยากกินผักเลยอะ <chuckles>
อร่อยกว่าใบกะเพราทอดกรอบอีก
จริงเปล่าเนี่ย
จริง
ยิ่งกว่าในแมลงทอดอันนั้นอีกเหรอ?
เออเฮ้ยนี่ใส่แมลงทอดน่าจะอร่อยนะ
เออ <chuckles>
อืม
โอ้โฮ อยากกินเลยอะ
ไม่ยากไม่ยากสุขภาพดี
อา ลืม ๆ
สารอาหารเยอะมากกดเลยตะกร้าได้เลยนะครับผมผักเคล อบกรอบ
อื้อฮือกรอบ
อืม
ๆ น่ากินมาก โอ๊ย หกหมดแล้ว
อืม
<chuckles>
กรอบจริง
<chuckles>